สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเสริมดวง วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับดวงการเงินมาฝากกันนะคะ นั่นคือ สาม ปีนักษัตรที่ดวงการเงินโดดเด่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้ถือเป็นปีที่หลายๆคนจะได้พบกับโอกาสใหม่ๆในการสร้างรายได้ และเสริมสร้างความมั่นคงทางการเงิน หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากรู้ว่าปีนักษัตรไหนบ้างที่การเงินจะรุ่งโรจน์ในปีนี้ หรือมีโอกาสได้รับโชคลาภทางการเงิน เราจะพาคุณไปรู้จักกับ สาม ปีนักษัตรที่ถือว่าดวงการเงินโดดเด่นที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีโอกาสในการสร้างความสำเร็จและความมั่นคงทางการเงิน อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยว่าปีนักษัตรไหนบ้างที่ดวงการเงินโดดเด่นในปีนี้ ดวงชะตาของสามปีนักษัตรที่ดวงการเงินโดดเด่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงการเงินของบางปีนักษัตรได้รับการทำนายว่าจะโดดเด่นและมีโอกาสสร้างความมั่นคงทางการเงินได้อย่างชัดเจน ปีนักษัตรที่มีดวงการเงินโดดเด่นในปีนี้ ได้แก่ปีชวด ปีมะเสง และปีละกา ซึ่งแต่ละปีมีลักษณะและโอกาสในด้านการเงินที่แตกต่างกันไป โดยในคลิปนี้จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับดวงการเงินของทั้งสามปีนักษัตรนี้โดยละเอียด นักษัตรแรกได้แก่ปีชวด ดวงการเงินปีชวดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีดวงการเงินที่โดดเด่นมาก เนื่องจากมีดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ส่งผลดีในเรื่องการวางแผนการเงิน ปีนี้จะมีโอกาสในการลงทุนที่ดี หรือการหาช่องทางเพิ่มรายได้จากแหล่งใหม่ๆ คุณอาจจะพบโอกาสในการขยายธุรกิจ หรือมีแหล่งรายได้ใหม่ๆ ที่ช่วยให้การเงินของคุณเติบโตอย่างต่อเนื่อง ปีนี้จะเป็นปีที่การลงทุนหรือการทำธุรกิจจะให้ผลตอบแทนดีในระยะยาว หากคุณมองหาโอกาสใหม่ๆ ในการสร้างรายได้ หรือลงทุนในโครงการที่มีศักยภาพ ปีชวดจะได้รับโชคในเรื่องนี้อย่างดี นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากบุคคลที่มีอิทธิพล หรือจากการทำธุรกิจร่วมกับคนที่มีประสบการณ์ คุณควรพิจารณาการลงทุนอย่างรอบคอบและระมัดระวัง พยายามไม่เสี่ยงเกินไป และหาความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับการเงิน เพื่อให้การตัดสินใจเป็นไปในทางที่ดี ปีนักษัตรที่สองได้แก่ปีมะเสง ดวงการเงินปีมะเสงในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด จะมีดวงการเงินที่โดดเด่นจากการที่ดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ช่วยส่งเสริมให้มีโอกาสในการสร้างรายได้มากขึ้น ปีนี้คุณจะสามารถหาแหล่งรายได้ใหม่ หรือเพิ่มมูลค่าของทรัพย์สินที่มีอยู่แล้วได้ดี ดวงการเงินของปีมะเส็งในปีนี้ ถือว่าโชคดีและมีโอกาสเติบโต คนที่เกิดในปีมะเส็งจะมีโอกาสในการทำธุรกิจหรือการลงทุนที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการเก็บออมและการวางแผนการเงินระยะยาว คุณอาจพบโอกาสในการขยายธุรกิจที่มีศักยภาพหรือการลงทุนในสิ่งที่ตอบโจทย์การเติบโตในอนาคต ปีนี้เป็นปีที่มีโอกาสในการเพิ่มผลตอบแทนจากการทำงานและการลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพ คุณควรใช้โอกาสในการลงทุนในสิ่งที่มีความเสี่ยงต่ำ และเลือกการลงทุนที่สามารถให้ผลตอบแทนในระยะยาว ควรทำการวางแผนการเงินให้รอบคอบ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ปีนักษัตรที่สามได้แก่ปีระกา ดวงการเงินปีระกาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะได้รับดาวพฤหัสบดีและดาวศุกร์ช่วยเสริมดวงการเงินให้โดดเด่น โดยมีโอกาสในการรับทรัพย์จากการทำงานและการลงทุนที่รอบคอบ ปีนี้คุณจะสามารถเก็บออมได้มากขึ้น และยังมีโอกาสได้รับรายได้พิเศษหรือโบนัสจากการทำงานหนัก โอกาสทางการเงินของปีระกาจะเติบโตจากการทำงานหนักและการวางแผนที่รอบคอบ ปีนี้มีโอกาสในการขยายธุรกิจหรือลงทุนในกิจการใหม่ที่มีศักยภาพ นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่ดีในการได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือธุรกิจที่มีแนวโน้มดี คุณควรใช้โอกาสในปีนี้ให้เต็มที่ในการลงทุนและทำธุรกิจ โดยเฉพาะในสิ่งที่มีความมั่นคงและระยะยาว อย่าลืมที่จะวางแผนการเงินและการลงทุนให้ดี เพื่อผลตอบแทนที่ดีที่สุดในอนาคต ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนักษัตรที่ดวงการเงินโดดเด่นได้แก่ ปีชวด ปีมะเส็ง และปีระกา ทั้งสามปีนี้มีโอกาสทางการเงินที่ดีจากการวางแผนการเงินที่รอบคอบ การลงทุนในธุรกิจ หรือการขยายโอกาสทางการเงินที่มีศักยภาพ ทั้งนี้คุณควรใช้โอกาสเหล่านี้อย่างมีสติและไม่ประมาท เพื่อที่จะสามารถเพิ่มพูนทรัพย์สินและสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว และนี่คือข้อมูลเกี่ยวกับ สาม ปีนักษัตรที่ดวงการเงินโดดเด่นในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ หวังว่าคุณจะได้คำแนะนำดีๆ ที่สามารถนำไปใช้ในการวางแผนการเงิน และเพิ่มโอกาสในการสร้างความมั่นคงทางการเงินในปีนี้นะคะ หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้เพื่อนๆของคุณได้รู้เช่นกัน และหากคุณยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในอนาคตค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ และขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จและมีความสุขในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ